iPad Air สี่ จะเปิดตัว หมื่นสองพัน Oh my god สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตข่าวคราวของ Apple ว่ามีอะไรคืบหน้ากันบ้างครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางของ iPhone เรื่องของ iPad Air และ Apple Pencil รุ่นใหม่ครับ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง ไปตามชมกันเลยครับผม Go มาถึงข่าวแรกเลยครับ พบว่า Apple เนี่ยจดสิทธิบัตรใหม่ครับ เกี่ยวกับ Apple Pencil ซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหมีความพิเศษมากๆเลย รอลุ้นดูว่าจะเอามาใช้งานจริงเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Color Sampling Stylus นะครับ หลักการทำงานเนี่ยเขาจะติดตัวเซ็นเซอร์สำหรับแบบดูดสีเนี่ยแบบวัดสีเนี่ยไว้ตรงปลายดินสอนี้ เวลาใช้งานสมมติสำหรับนักวาดรูปต่างๆใช่ไหมครับเฮ้ยปกติต้องการวาดแบบสีผิวเหมือนกับสีผิวคนอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องแบบโอ้โหผสมแล้วผสมอีกโอ้โหถ้าคนที่ไม่รู้จักทฤษฎีสีแบบไม่ได้สถาปัตย์มาเนี่ยน่าจะผสมยากนะครับผสมไปก็เพี้ยนไปเพี้ยนมา ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอันใหม่เนี่ยผลิตสำเร็จนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากๆเอามาใกล้ๆจ่อหน้าที่ปุ๊บเนี่ยจะดูดสีมาปุ๊บเนี่ยแล้วทำการวาดปุ๊บจะได้สีแบบที่แบบเหมือนกับตัวแบบแบบเป๊ะๆเลยคราวนี้แบบขยายแนวปุ๊บเนี่ยในวงการอื่นๆก็ออกไปใช้งานได้ด้วย สมมุติว่าบางวงการเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเนี่ยผมจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยยิงหัวปิ๊บๆเนี่ยเฮ้ยคุณช่วยแบบวาดแบบทำสื่อโฆษณาให้ผมหน่อยแต่ผมแบบเฮ้ยเนี่ยให้เขาให้มามาอันนึงแค่นี้โอเคไอ้สีตรงนี้ใช่ไหมก็ทำการดูดเลยดูดไปปื๊ดโอเคแล้วก็มาทำการวาดเข้ามาในแบบเลยโอ้โหจะเป็น Photoshop Illustrator ต่างๆเนี่ยทำให้งานของเราเนี่ยสะดวกมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยมารอลุ้นกันครับว่าไอ้ตัวสิทธิบัตรอันใหม่เนี่ยจะผลิตออกมาเป็น Pencil รุ่นที่ สาม ทันปลายปีนี้หรือเปล่านะครับรอใช้พร้อมกับ iPad รุ่นใหม่เลยพูดถึงตรงนี้นะครับไปต่อกับข่าวที่สองเลยครับกับการอัปเดต iPad Air รุ่นที่สี่นะครับโอ้โหงานนี้เนี่ยข่าวเข้ามารัวๆเลยครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวใหม่ล่าสุดนะครับที่บอกว่าเฮ้ยจะมันใช้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบจุดแปด นิ้ว ชิปนี่ครับให้แบบแรงเท่ากับ iPhone ตัวท็อปเลยคือ เอ สิบสาม Bionic แค่นั้นยังไม่พอนะครับเขาบอกว่าความพิเศษที่สุดก็คือว่าตัวแบบหัวชาร์จเนี่ยจะไม่ให้หัว Lightning มาแล้วนะครับจะเป็น iPad ที่แบบไม่ใช่ตระกูล Pro รุ่นแรกเลยครับที่จะมาพร้อมกับหัวชาร์จ ยู เอส บี Type C งานนี้ถ้ามาจริงแล้วก็ปรบมือรอล่วงหน้าเลย แล้วที่ลุ้นคืออะไรรู้ไหมครับเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเฮ้ย Apple Pencil รุ่นที่สอง รุ่นที่หนึ่ง หรือเป็น Apple Pencil ตัวใหม่ที่มีความสามารถในการดูดสีตึ๊ดๆๆแบบนี้ได้เรามาลุ้นกันนะครับและมีอีกเรื่องนึงที่เป็นข่าวดีมากที่สุดก็คือว่าตัวราคาเนี่ย Apple เนี่ยจะปรับราคาลงจากรุ่นเดิมเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยที่ขายอยู่ปัจจุบันก็คือเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมครับ iPad Air รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยสเปคแรงขึ้นหน้าจอใหญ่ขึ้นเปลี่ยนหัวชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี ใช่ไหมครับแต่ราคาจะถูกลงน่าจะประมาณ หมื่นสองพัน กว่าสงสัย Apple เริ่มติดใจแล้วครับว่าเฮ้ย iPhone เอส อี ตั้งราคาถูกๆขายดีมากๆเลยเห็นล่าสุดบอกว่าโหยอดขายในอเมริกาเนี่ยโอ้โหแบบพุ่งแบบปิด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 เลยสวนกระแสกับโควิดเลยครับทำให้ผลประกอบการของ Apple เนี่ยในไตรมาสล่าสุดเนี่ยน่าจะทำได้แบบค่อนข้างโอเคนะครับลองมาลุ้นดูครับว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่ามาถึงเรื่อง iPhone 12 แล้วนะครับโอเคใกล้มากๆนะครับตอนนี้นับเวลาดูครับเหลือประมาณ สองเดือนก็ได้ครับเนี่ยก็จะเปิดตัว iPhone 12 อย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมครับพี่เต้ยก็เลยมีข่าวอัปเดตใหม่ๆให้กับเพื่อนๆนิดนึงก็คือว่าเรื่องแรกเนี่ยตัวสายชาร์จที่ให้มาในกล่องจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับโดยที่ตัวสายชาร์จเนี่ยออกมาจะเป็นสายแบบถักก็คือจะให้ความแข็งแรงทนทานขั้นสูงเลยทีเดียวและตัวดีไซน์ของจอเนี่ยตั้งแต่ iPhone หก มา หก เอส iPhone เจ็ด iPhone แปด iPhone สิบ เท็น เอส iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro ก็แล้วแต่เนี่ยดีไซน์ออกมาตัวขอบเนี่ยกระจกเนี่ยจะเป็นขอบโค้งๆนิดนึงเพื่อนๆสังเกตไหมครับตรงนี้เนี่ยขอบโค้งๆแบบนี้เราจะเรียกว่าดีไซน์แบบ สองจุดห้า ดี แต่พอถึง iPhone 12 เนี่ยจะถูกเปลี่ยนดีไซน์กระจกไปด้วยครับจะเป็นแบบแบนเรียบๆเลยถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกลองดู iPad Pro ได้นะครับจะเป็นดีไซน์ของ iPhone 12 ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้นะครับลองมาดูกันและอีกเรื่องนึงก็คืออันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาบอกว่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ยจะลดลงเมื่อเทียบกับตอน iPhone สิบเอ็ด Pro โอ้โหงานนี้แล้วจะทำให้แบตเตอรี่ของเราใช้งานได้น้อยลงหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับเนื่องจากว่าตัวชิป เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยที่จะใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยจะมีความประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นและใช้ตัวสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรพูดง่ายคือเร็วขึ้นแรงขึ้นและประหยัดแบตมากขึ้น Apple เนี่ยจะคุยทุกปีว่าเฮ้ย iPhone ของเรานะตั้งแต่ iPhone เท็น เอส เนี่ยใช้งานนานกว่า iPhone สิบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วมาปีนี้ล่าสุดใช่ไหมครับก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro ใช้งานนานกว่า เท็น เอส อีก สี่ ชั่วโมงเรามารอลุ้นกันครับว่าอีก สอง เดือนข้างหน้าเนี่ย Apple จะคุยว่า iPhone 12 Pro เนี่ยจะใช้งานแบตเตอรี่ได้นานกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro กี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเรามารอลุ้นกันนะครับดูถึงตรงนี้แล้วนะครับพี่เติ้ลขอฝากคำถามถึงเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆว่าตอนงานเปิดตัว iPhone 12 ในอีก สอง เดือนข้างหน้าเนี่ย Apple เนี่ยจะเปิดตัว iPad Air สี่ พร้อมกันเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอเปิดช้าอีกเดือนนึงครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนิดนึงนะครับและเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้ครับฝากกด subscribe ช่อง Tle Studio เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องของเราวันนี้พี่เติ้ลขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบาย